สวัสดีครับพ้อกับผมลูกซายใหย่เกษตรเลาะสวนครับ เมื่อนี้ได้ แม่พันธุ์ครับมาใหม่นะครับผม สองแม่นะครับ วันนี้เช้าวันที่15ครับผม วันที่29จะถึงนี่ก็5 เดือนแล้วครับผม หมูจะ5 เดือนวันที่29ครับวันนี้วันที่15แล้วครับผม4 เดือนกว่านะครับรุ่นนี้ครับผม ได้แม่พันธุ์มาครับ ได้มาบ่แพงครับพี่น้อง <coughs> ขอโทษครับ <coughs> ได้มาบ่แพงครับผม10เดียวครับ2ตัวนี่ก็เศร้าหนึ่งครับผม นะครับ ไปแก้เอาอยู่คอกเลยครับผม ปกติเพิ่นเลี้ยงขุนนะครับเลี้ยงขุน ไปเห็นทรงงามเจ้าของเพิ่นก็ว่างามนะครับ ก็เลย ขอเพิ่นครับ2ตัว ก็เลยได้นะครับผม คนรู้จักครับบ่ซั่นก็สิบ่ได้ดอกราคานี้นะครับ ปกติเขาเจ้าก็บวกค่าสายพันธุ์ 2,000 3,000 นะครับ ค่าสายพันธุ์นะครับผม อันนี้คนรู้จักกันครับเพิ่นก็แบ่งมาให้ เศร้าหนึ่งนะครับตัวละ10นะครับผม ฝากติดตามด้วยพี่น้องผู้ใดหาเทียผู้ใดโทมจังหวะกัน อยากได้ลูกหมู แม่หมู ครับ กำลังเริ่มครับผมกำลังเริ่มนี่ครับ เจ้าของฟาร์มเพิ่น เกมิว ครับผมเพิ่นมีหมูขุนมั้งครับหมูขุนเพิ่น อันนี้ว่าเรื่องหมูขุนมี4ตัวครับคอกนี่ ไปเอามาลูกบ่ดก ได้4ตัวก็ได้ซ้ำนี่แหละ สาเหตุคลั่มว่าซั่นเพิ่นว่าไปจำไว้บ่แม่นแนวไปจำเงินไว้นี่บ่ได้ หมูแพงลูกว่าซั่นครับผม มันออกแล้วจังไปเอาครับจังไปจำเอาว่าซั่นเพิ่นว่า หมูแม่พันธุ์นี่ก็เพิ่นว่า2สายนะครับ มีลาดกับแล่นบ่ครับ อันนี้แม่นหยังล่ะนี่หมูบางตานี่ ครับผม เพิ่นเลี้ยงมา สำบายอยู่ครับ เพิ่นบายมันแต่น้อยเพิ่นมักไปเล่นบายๆไปลูบไปค้ำมันครับมันก็เลยส่งหูจักหน่อย นะครับมันก็เลยบ่ดื้อปานใดนะครับ คนบายนี่มักคักขนาด เอามาก็ได้ โดนเติบไปได้ครับผม2 อาทิตย์แล้วเด้ ครับผมช่วงเอามาประมาณ90กว่าโลหรือ100โลประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็สิบ่120แล้วแปะ120แล้วบ่ครับผม ก็ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ลูกซายใหย่ด้วยครับเด้อ สิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้ชมได้ตีได้ชมนะครับผม มีความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม ลูกซายใหญ่ก็ยินดีน้อมรับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับบ่มีหยังนะครับกับเว้าเลี้ยงแม่พันธุ์ให้พี่สู้พี่น้องฟังซื่อ ขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ